MilinMindaFamily
สู้สู้ซ่าซ่า
ปาทังกาปา
สู้สู้ซ่าซ่า
ซูซาซาปาทังกาปาทังกี้ซูซูซีซีปาทังกี้ปาทังกาสีชมพูซูซานักกีฬาเซ็กซี่ความชายดีดีเซ็กซี่ซูซา
โอเค มาเลย วันนี้ทำอะไรคะ วันนี้นะคะ เรามีรางวัลพิเศษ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 ให้พี่มินดากับน้องมิลินนะคะ อุ้ยไม่กัดสิลูก มินดาจะสอนน้องทำอะไรนะวันนี้
ให้เล่นฮูลาฮูปแล้วจะได้รางวัลก็คือรางวัล
เดี๋ยว อุบไว้ก่อนรางวัลพิเศษเยอะมากเวอร์วันนี้
ใช่อุบไว้ ใช่แต่อุบไปก็อุบ
รางวัลพิเศษแบบว่า แบบติ๊บหนักมากเลยด้วยนะของรางวัลใหญ่แล้วก็หนักมากวันนี้
ใช่ค่ะเยอะสุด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 
มา ให้พี่มินดาเป็นคนสอนนะคะ วันนี้นะคะ จะให้พี่มินดาสอนน้องมิลินเล่นฮูลาฮูปใช่ไหมคะ
นี่
ต้องทำยังไงเดี๋ยวอธิบายก่อนหันหน้ามาก่อนค่ะ
โอ๊ย
เดี๋ยวสิพี่มินดาบอกก่อนลูกว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างแล้วเล่นยังไงบ้างคะ
ไม่ มีฮูลาฮูปและเตรียมตัวให้พร้อม
ต้องทำยังไงคะ
ก็คือขั้นที่หนึ่ง
ยืนยังไงคะ
เอาฮูลาฮูปเข้ามาในตัวก่อนนะ
อ่าฮะค่ะ
เข้ามาไว้อยู่ตรงสายเอวครึ่งหนึ่ง
ค่ะ แล้วทำไงต่อคะ
ทีนี้ และเอาขาไว้ข้างหน้าค่ะ
อือหือ
ทีนี้ ด้านหลังก็ด้านขาด้านตรงนี้ ก็เอาไปด้านหลังอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็เอามือวนไว้ตรงๆบิดบิดบิดแล้วก็ตรงนี้ไปด้านหลังแล้วก็บิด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  แล้ว
เอาดีๆนะคุณครู
ก็เอาไปวนกลับมาที่เดิมแล้วก็หมุน
มา มิลินเชียร์หน่อย
อันนี้ช้าสุดเลยนะ
อ่าฮะไหนหมุนเร็วๆสิคะ
โอ๊ย แล้ว
อีกทีนึงอีกทีนึง ถ้านับ1 ถึง 10นะแล้วยังไม่หลุดนะ ยังไม่หล่นนะคะจะมีรางวัลนะมิลินนับ 1
2 3
ให้ได้ให้ได้
20
โอเคมิลินบอก20มินดาเริ่ม
1 2 ยังตั้งหลักไม่ได้เลยถ้าบอกว่าได้แล้วเป็น2 2 2ไม่เลยลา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 เข้าใจไหม
เริ่มใหม่ค่ะ1 2 3เริ่ม
เดี๋ยว ได้แล้ว
นับเลยค่ะ
1 2 3อันนี้ค่ะสู้5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 20
16 17 18
16 17 18 19 20 21 22 23 24
นับไปเรื่อยๆเลยลูก
15 26 27
เอ้ย เดี๋ยวโดนน้องลูก
28 29 20
30 31โอ้ยโดนรั้ว
ถ้าถึง30อ่ะ
โอเคไม่เป็นไรค่ะจริง น่าจะได้นานกว่านี้นะแต่ว่าน้องโดนรั้วใช่ไหม
31ก็ 31 ก็ได้อยู่
โอเคค่ะเก่งมาก
มันโดนมาได้รางวัลด้วย
อ่ะประมือให้พี่มินดาหน่อย
อย่า
อ่ะดันรั้วมาดันรั้วมาอ่ะให้น้องมาอ่ะสอนน้องให้น้องมิลินบ้างให้น้องมิลินบ้าง
มีทำได้มีทำได้ถ้ามี ฝึกถ้ามีไม่ฝึกมีก็ทำไม่ได้
โอเค ใช่ค่อยๆฝึกไม่เป็นไรลูก
โอเค เดี๋ยวมาตั้งหลักก่อน
อ่ะลงมาลงมา
ยืนกลางแขนยืนกลางแขนยืนกลางแขน
อือฮึ
ยังไม่ต้องกางแขนไม่ต้องกางแขนเอามือลง
อ่า
ขา ข้างนี้
ยังไงคะ
ขาข้างนี้
ขวาขาขวา
ขาข้างนี้เนี่ย เอาไปด้านหน้า
อ่าฮะ
ขาข้างนี้ไปด้านหลังนิดนึงไม่ต้องไกลไม่ต้องไกล
อือฮึ
ตรงนี้แค่ถึงตรงนี้ตรงนี้แค่ถึงตรงนี้ รอ
แล้วทำยังไงต่ออ่ะให้พี่มิดาสอน
มิจับ กางแขนจับ ทีนี้ก็บิดบิดบิด
ค่อยๆฝึก อ๋อมันอาจจะใหญ่สำหรับน้องไปนิดนึงอ่ะเบียดเบียดเอาใส่เอวให้ดีก่อนสิลูกเอา
บิด แล้วก็ หมุนและ หมุน แล้วก็
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคฝึกไปก่อนฝึกไปก่อนยังไม่
อ่ะฝึกฝึกฝึกเก่งเก่งเก่ง
ฝึกอย่าเพิ่งทำของจริงโอเค
อ่ามิลินสู้สู้
ลุกลุกลุก เดี๋ยวขึ้นกลางชาย
เร็วๆเอาชิดหลังสิลูกเอาฮูลาฮูปชิดหลังอะค่ะ
รออยู่ มิ ไม่ต้อง อย่าเพิ่งฝึกครูแล้วฝึกจริงเหอะ อย่าฝึกเถอะ อย่า
ให้พี่มิดาฝึกสอนท่าก่อน
ฝึกแบบไม่มี
อ่ะฝึกแบบไม่มีทำยังไงคะกางแขนออก
กางแขน เหมือนกับจับ แล้วเอาไว้ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังก็พิง
อ่า อ่าฮะ
เอาด้านขาเอาขาด้านขวาเอาตรงมา
อืม ดูสิพี่มิดากำลังสอนนะลูก
เอามือแยก
แยกออกค่ะโอ้เก่งมากเลย
จับเหมือนกับจับ
แล้วทำยังไงอีกทำยังไงอีกคะ
บิด
บิด โอ้โห
ไม่ต้องบิดเยอะแล้วก็ หมุนจังเร็วๆแล้วก็
อ่า
แต่สะบัดไม่ได้ใช่ไหมฝึกเอวไปทางขวาทางนี้
อ้าว
เนี่ยฝึกไปทางนี้
หมุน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 เดี๋ยวหมุนก็ได้แล้วอ่ะถ้าได้ถ้าหมุนได้แม่ให้รางวัลทั้งคู่เลย
นี่ โอเค นี่มีตัดตะเกลตัดเอวเหมือนกับ อย่างนี้ หมุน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 
อ่ะหมุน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 โอ้โห เก่งมากเลยสมมุติว่ามีโอ้โหโอ้โหอ่ะหมุนหมุนหมุนนั่นไงเห็นไหมโอ้ไม่หล่นแล้วไม่หล่นแล้วฮูลาฮูปไม่หล่นเลย
เร็วๆ
<laughs> เยี่ยมมากอ่ะโอเคโอเคโอเคเก่งมากเลย
อันนี้คือท่าจริงแต่ครั้งนี้ต้องฝึกเร็วๆนะ
เร็ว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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 19 20
นี่ ตามของจริง
ฝึกฝึก
ให้เราหลังมันแตะ
ให้พี่มิดาฝึกให้หนึ่งรอบก่อนนะคะอยากได้รางวัลแล้วอยากได้รางวัลแล้ว
อยู่ อย่างนี้
อ่ะ
ทำ โอเคงั้นตั้งสมาธิ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆหายใจเข้าลึกๆโอ้ยนั่นมันอะไรแล้วอ่ะนั่นมันสิงโตแล้วนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยช้าๆช้าๆช้าๆขอร้องขอร้องไม่งั้นไม่มีสมาธิขอร้องแบบไม่อยากพูดแล้ว
มา
หายใจเข้าช้า
หายใจเข้าลึกช้า
ๆอีกแล้วเล่นมุกอีกแล้ว หายใจเข้าช้าๆหายใจออก
รอบเดียวพอรอบเดียวพอ
โอเค โอเคจับ
พี่มินดาก็อยากสอนจับแล้วทำไงต่อยิ้มต้องยิ้มด้วยนะ
ยิ้ม ยิ้ม สู้ๆ
สู้ๆด้วยอ่ะ หนึ่งสองสาม
สู้ซ่า สู้
หนึ่งสองสามหนึ่งรอบก็ได้ให้หนึ่งรอบ
ซ่า สู้ซ่าซ่าปาทังกาปาทังกีสู้สู้ซีซีปาทังกีปาทังกา สีชมพูสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กายแค่ดีเซ็กซี่สู้ซ่า
โอเคตบมือให้น้องตบมือให้น้องถ้าได้ละถ้าได้ละให้รางวัลทั้งคู่เลยมา ใครจะรับรางวัลก่อนคะ หนูเหรอ
ไม่
พี่มินดาเป็นคนสอนเราควรจะให้พี่มินดาก่อนไหมคะ เอางี้เดี๋ยวแม่จะให้น้องมิลินน่ะ ให้รางวัล
ให้มิลินก่อน
เห็นไหมพี่มินดาน่ารักไหมเนี่ยโอเค พี่มินดาเสียสละให้น้อง
เดี๋ยวรอ
รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งอันทั้งสองคนเลยนะ ได้แก่คนแรกคือน้อง มิ ลินไปเลยค่ะลินเชิญเหรียญรางวัลเลยค่ะ ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ฟิว รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งอีกหนึ่งคนได้แก่น้องมิน
ดา
ดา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 โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวมันผิดฝั่งหรือเปล่า
ได้ยังคะ แม่มีรางวัลพิเศษให้นะคะโอ้พอแล้วค่ะ
หนูยังไม่ได้เล่นเลยนะขอละคง
เล่นอะไรอ่ะ ก็ตะกี้พี่มินาฝึกให้น้องไม่เล่นไม่ใช่เหรอ โอ้โหเนี่ยขอดูรางวัลหน่อยสิรางวัลข้างในคืออะไรคะ นี่
ช็อกโกแลต
โอ้โห ขอกินด้วยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หนูไม่อยากกินหนูไม่อยากกิน no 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 no
หลับตาหลับตาหลับตาแม่มีรางวัลพิเศษให้นะคะหลับตาทั้งคู่เลย
หลับตาขอตา
ห้ามลืมตานะห้ามลืมตานะคะ
โอเคค่ะไม่เห็นเลยเห็นแต่มืด
รางวัลใหญ่มากเลยถ้าใครลืมตาไม่ได้รางวัลนะ
ตาไม่เห็น ค่ะ
หนึ่งสองอย่าเพิ่งหลับตานะคะ หนึ่งสองสามท่าดามปรึ้ง
ดู
เหรียญทองคนละหนึ่งเหรียญแล้วก็
เดี๋ยวแม่ต้องเอาอันนี้มาตกแต่งด้วยไง
โหแล้วก็มะพร้าวอีกหนึ่งทลายนะคะสปอนเซอร์จากบ้านป้าโอนะคะ ไปได้รางวัลใหญ่แล้วก็กลับบ้านได้แล้วค่ะนักกีฬานะคะถือรางวัลกลับบ้านด้วยค่ะอุ้ยระวังลูกระวังระวัง
โอ้ยมาแล้ววันนี้น้องมีลิน
ช่วยพี่มินดา
ทุกคนจะ ทุกคนจะช่วยนำ
ช่วยพี่มินดาเอารางวัลกลับบ้านค่ะ
โอ้ยไม่งั้นลากไปเลยนะ
ป้าบ๊ายบายค่ะ
บายบายค่ะขอไปเยอะ ขอบทีนี้ หนูต้องไปฟิตเนสอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวนะ